กราบขอบพระคุณนะคะ สำหรับทุกๆคะแนนเสียงที่ได้มอบให้กับเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนา ขอยืนยันนะคะว่าไม่ว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจะยืนอยู่ตรงจุดไหน สิ่งที่เราได้ไปพบปะพี่น้องได้เห็นถึงปัญหาและความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน พรรคชาติไทยพัฒนาจะพยายามหาทางที่จะแก้ไขและตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ที่เราไปไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะคะ กราบขอบพระคุณและเป็นหนี้บุญคุณกับทุกคะแนนเสียงและกับพี่น้องคนไทยทุกคนไม่ว่าจะเลือกพรรคชาติไทยพัฒนาหรือไม่เลือกก็ตาม ในฐานะเป็นพรรคการเมือง เราถือว่าพวกเราเป็นหนี้แผ่นดิน และเป็นหนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่เราจะต้องหาทางทำงานอธิษฐานนะคะว่าให้หลังการเลือกตั้งแล้วนี้เนี่ยพี่น้องคนไทยจะได้รัฐบาลและได้ฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพและมีคุณธรรม เพื่อช่วยกันนำพาให้พี่น้องประชาชนพ้นจากปัญหาและนำประเทศไทยสู่ความเจริญรุ่งเรืองค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ